เจ้าลำปาวจัดให้แล้วครับเสาร์นี้เสาร์วันพ่อแห่งชาติครับผม จัดให้แล้วครับ อาดยางพ่นกันอยู่ เข้าตั้งแต่หกโมงครึ่งครับตอนเจ็ดโมงครึ่ง นั่นครับสเลยอ่ะตั้งกล้อง ตั้งกล้องบ่ใครได้ครับมันต้องเป็นจังซี่ครับ ไม้บักเสียงไงสองกลุ่มหางกินแล้วครับ ปาดเข้าจนเจ็ดโมงครึ่งครับเข้าตั้งแต่หกโมงครึ่ง อ้อมอยู่นี่ กาบังคับเด้นี่ พื้นที่บังคับเด้อ ว่าให้เขาห้อมนี่ปองนี่ติด อืม เอา เอา นี่ยังยังตัวหนึ่งอยู่นี่เสียงหน่อย เอาบ่เอาบ่ บ่บ่อืม อืม อืม เดี๋ยวเนี่ยเอาซาเลย เป็นชั่วโมงเนาะอืม เอา เอา สุยหน้าสุยหลังอยู่นะ วานบ่วงลมหมดบ่ คือบ่ตีจะเถื่อ เต็มเต็มคอครับมันคอเรือคอเข้ากันนะ ไปครับสวยละลมมาเมื่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบสิบเอ็ด ตัวนี้คันกอกๆเลยนี่ใส่ข้าวว่าง นั่นแหละเก็บตัวนี้ก่อน มาสัวครับ ปาดกันเพียง